สวัสดีครับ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 พี่น้องประชาชนที่เคารพรัก มิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายก็เรียนเชิญนะครับ เข้ามานะครับฟัง <coughs> ข้อกฎหมายกฎหมายอะไรต่างๆนะฮะที่น่าสนใจนะครับพี่น้องประชาชนก็เข้ามาได้เลยนะครับ นะครับวันนี้วันเอ้าเอ้าเอ้าพังแล้วกู เอออยู่ดีๆล่วงมาเลยเฉยๆนะฮะ นะครับก็เข้ามาฟังข้อมูลข่าวสาร กับรายการทนายคลายทุกข์ในวันศุกร์ใช่ไหม นะนะครับเนี่ย เอามีอะไรถามมา ถามเรื่องคดีลุงพลได้ข่าวคดีลุงพลก็มีการเรียกสอบพยานเพิ่มเติม นะครับอัยการเรียกสอบเพิ่มเติมก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ถ้าพยานอัยการเขาดูแล้วมันสอบแล้วยังไม่ชัดก็สอบให้มันชัด ใช่หรือไม่เห็นหรือไม่ เห็นลุงพลพาเด็กขึ้นบนเขาไหมอืมอะไรทำนองนี้ยกตัวอย่างนะเพราะเขาแจ้งข้อหาลุงพลว่าพรากเด็กเขาต้องสอบว่าเฮ้ยคุณเห็นลุงพลขึ้นเขาตอนกี่โมงจำได้ไหม รู้ได้รู้ได้ไงว่าเป็นลุงพลอ๋อนั่งกินเหล้ากันทุกวันจำหน้าได้แล้วโอ้โห เห็นหน้ากันทุกวันทำไมจำไม่ได้ แล้วก็ตอนที่ผมเห็นแสงสว่างชัดเจนเลยเห็นหน้าลุงพลเลย นะหน้าลุงพลแกหน้าไม่เหมือนคนอื่นนะ นะครับหน้าเป็นยังไงอ่ะหน้าแกจุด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 อะไรเงี้ยนะ ก็ถามให้ชัดว่าเนี่ยนะครับเนี่ยคดีลุงพลมีคนชอบถามบางคนก็ไม่ชอบ นะ ก็นะเห็นไหมยืนยันใช่ไหม เออนะครับใครเป็นคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปขึ้นไปใช่ลุงพลหรือเปล่าตอบให้ชัดอ่าเพราะเดี๋ยวอัยการต้องสั่งฟ้อง การสอบเพิ่มมาส่วนใหญ่นะคดีแบบนี้ก็สั่งฟ้องอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพวก เอฟ ซี ลุงพลบอกโอ้ยเขาสอบเพิ่มเดี๋ยวเขาสั่งไม่ฟ้องไม่มีนะครับยกเว้นว่านะอาจจะมีการวิ่งเต้นล้มคดี นะครับมันมีทนายความบางคนเนี่ยถ้าเราไปดูใน YouTube มันจะมีทนายบางคนชอบรับวิ่งเต้น นะรับวิ่งเต้นซื้อขายสำนวนปลอมเอกสาร ชช่วยเหลือพ่อค้ายาเสพติดมันมีมีมีอยู่ ลองเข้าไปใน YouTube ชอบปลอมเอกสารนำสืบเท็จช่วยเหลือพ่อค้ายารับวิ่งเต้นล้มคดี อ้างว่ารู้จักอัยการรู้จักตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ไปไหนมาไหนก็ถ่ายรูปคู่กับระดับนายพล นะครับไปทำบุญกับนายพลมาถ่ายรูปไปเห็นว่าโอ้โหนี่กูกับนายพลนี่เสียนะ รู้จักไหมคนนี้ เออนะไปไหนมาไหนก็อ้างชื่อคนนี้เพราะอะไรใช้ในการวิ่งเต้นล้มคดีคนแบบนี้มันก็มี นะแต่คดีน้องชมพู่เนี่ย ไม่ว่าจะได้ทนายวิ่งเต้นล้มคดีหรือใครแล้วแต่เนี่ยมามาเกี่ยวข้องนะ ไม่สามารถวิ่งเต้นล้มคดีได้ นะครับเพราะว่าเขากันไว้หมดแล้ว เขารู้เลยว่าใครเนี่ยเป็นทนายความแล้วชอบวิ่งเต้นล้มคดีเนี่ยเพราะว่า อัยการเนี่ยเขาเข้าไปดูในใน Google ใน YouTube แล้วก็เห็นอ๋อ คนนี้เอง ทีมสี่คูณร้อยนี่อ่านะ นะครับอ่าเขาไปดูไปดูมาเอ้ามันไม่ใช่วิ่งสี่คูณร้อยนี่มันร้อยทับสองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคดีนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ พวกทนายความที่รับวิ่งเต้นทนายปลอมเอกสารอะไรต่างเนี่ยไม่สามารถวิ่งเต้นอะไรได้ นะครับ แต่ที่เป็นห่วงคือถ้าพยานหลักฐานมัดแน่นและยังสู้คดีเนี่ยมันจะติดคุกนาน เพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังลุงพลนะครับว่าทำผิดก็รับสารภาพถ้าไม่ผิดก็สู้ และตอนนี้นะครับ การวิ่งเต้นมันไม่ใช่วิธีการข่มขู่ฮะมันวิธีการเป็นไงนะให้เงินให้ทองเช่นให้พยานกลับคำให้การอะไรเงี้ย นะครับนะนะครับแบบเนี้ยเป็นวิธีการเดิมๆ พยานตอนแรกให้การไม่เห็นต่อมาให้การไม่เห็นก็จะติดคุกนะข้อหาให้การเท็จ อันนี้ก็ฝากไว้อืมนะครับนะ นะครับ เพลงเป็นหนี้ทั้งอำเภอเหมาะกับเพจเพจเรียนของอาจารย์โอ้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปหามาหน่อยนะ เป็นหนี้ทั้งอำเภอเลยโอ้ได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 ้ดีดีดี อัจฉริยะไปไหนเลยครับงานเยอะครับนะงานเยอะนะ เออพวกชอบวิ่งและชอบเต้นสงสัยเป็นแดนเซอร์นะครับอ่านะครับ ลุงพลจะรอดคดีบุกรุกป่าสงวนมันไม่น่าจะรอดนะหลักฐานมันชัดกำลังบุกรุกกำลังตัดต้นไม้เห็นได้ข่าวลือมานะไม่รู้จริงเขาบอกลุงพลจะรับสารภาพ รับสารภาพอาจไม่ติดคุกก็ได้ ก็ก็แล้วแต่นะฮะก็ไม่รู้นะเขาว่ากันนะลือกันมาผมไม่ได้ยืนยันว่าเป็นข้อเท็จจริงอ่ะ ก็ฝากลุงพลนะครับอย่าไปหลงเชื่อ ไอ้พวกทนายนะครับที่มีประวัติไม่ดีอย่าไปนั่น ลุงพลมีเงินมีทองจ้างทนายเนี่ยเลือกที่ประวัติดีๆหน่อยไอ้ประวัติไม่ดีเราอย่าไปเลือก คนเราประวัติไม่ดีปัจจุบันมันจะดีไหมล่ะอนาคตจะเป็นคนดีไหมล่ะ ประวัติเป็นผู้ต้องหาประวัติโดนศาลออกหมายจับอย่างเงี้ย ประวัติโดนข้อหาใช้เอกสารปลอมเนี่ย ลุงลุงลุงพลก็ไปคิดดูว่าเราควรจ้างไหมเรามีตังค์เราจ้างคนดีๆไม่เอาเลย นะเหมือนจะเอาคนเอาคนมาเป็นสสเนี่ยเอาประวัติเป็นนะเคยเป็นคดียาเสพติดมาเป็นสสมาเป็นรัฐมนตรีมันดีไหมคนก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง ทนายความเจ็ดแปดหมื่นคนเยอะแยะไปเลือกคนที่มันไม่มีประวัติไม่เป็นผู้ต้องหาไม่เคยไม่ไม่ใช่ผู้ต้องหาคดีปลอมเอกสารนำสืบเท็จ เป็นคนกลางเรียกรับสินบนร้อยทับสองอะไรพวกนี้เราเราจะไปเลือกคนพวกนั้นทำไมคนเยอะแยะทั้งประเทศ นะครับ นะก็ฝากไปนะครับฝากไปยัง อืมนะครับนะเลือกคนดีๆอ่ะ เอาทนายความที่มีประวัติดีๆเจ็ดแปดหมื่นคน นะพอพูดถึงเรื่องทนายความก็พอพูดถึงเรื่องคดีอาม่า ที่ว่าศาลชั้นต้นเนี่ย อาม่าชนะคดีลักทรัพย์ นะโดยอ้างว่าลูกสาวนั้นได้ลักทรัพย์ของอาม่าไปนะครับศาลจำคุกสิบสองปีคดีมันยังไม่ถึงที่สุดนะ เพราะฉะนั้นเวลานำเสนอข่าวระวังนะครับ ฝ่ายจำเลยเขาเสียหายเขาก็ดำเนินคดีเป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรือเป็นการหมิ่นประมาทหรือไม่ เพราะอะไรเพราะคดีมันยังไม่ถึงที่สุด เวลาจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารระวังอย่าไปบิดเบือนโดยมีเจตนาทุจริตทำให้คนอื่นเขาเสียหาย ซึ่งมันอาจจะเป็นผิดพรบคอมหรืออาจจะผิดหมิ่นประมาทตอนนี้เขาไปแจ้งความแล้ว นะมันแค่ศาลชั้นต้นจำคุกลูกสาวอาม่าแต่คดีมันยังไม่จบ เพราะฉะนั้นอย่าไปนำเสนอข่าวอะไรที่ทำให้เขาเสียหายและอย่างมันเป็นเรื่องภายในครอบครัว ไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชนระวังมันจะไม่เข้าข้อยกเว้นถึงแม้เป็นเรื่องจริงแต่อาจจะไม่เข้าข้อยกเว้น ก็ระวังเพราะเวลาเราให้สัมภาษณ์เราไปแต่งเติมอะไรเพิ่มเติมจากคำพิพากษาก็ระวัง ระวังจะติดคุกทั้งสื่อมวลชนทั้งคนที่มาโพสต์มาแชร์อะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ คือตอนนี้ก็ลูกขโมยเงินแม่แม่ขโมยเงินลูกอะไรมันเยอะแยะไปหมดอ่ะซึ่งความจริงเราไม่รู้อะไรมันเกิดขึ้นในครอบครัวเขาเพราะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์เราก็ต้องกลางๆ ก็ฝากไว้นะครับเข้ามาแล้วก็แชร์กันด้วย นะแชร์ไม่พอแล้วก็อย่าลืมมาสมัครเรียน ทางออนไลน์กับอาจารย์เดชาด้วยหลักสูตรนักทวงหนี้กับหลักสูตรการรับมือของลูกหนี้มีสองหลักสูตรเลยทั้งเจ้าหนี้ทั้งลูกหนี้สอนมันหมดเนี่ยผม ประสบการณ์ นะครับนะด้านนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ทวงหนี้มาทั้งชีวิตรู้ดีหมด เพราะฉะนั้นใครมีปัญหาเรื่องหนี้เรื่องสินเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับได้เลยรับสอนนะแล้วอยากจะให้เรียนสอนอะไรนะครับ บอกมานะครับ เต็มเต็มที่เลย อืม นะครับ เอ่อ เอฟ ซี เสือใหญ่คุณโอ๊ตขอบคุณครับ นะครับมีอะไรต่างๆที่น่าสนใจก็แจ้งมานะครับแจ้งมาเลยครับ นะมีอยากถามอะไรก็ถามมานะ เดี๋ยวผมจะจัด meeting นะครับทางซูมนะจะส่งลิงก์ส่งอะไรให้พี่น้องต้องศึกษาเรื่องซูมเรื่องอะไรง่ายๆครับ อันนี้ไทยรัฐนะ ลูกเพจฝากถามสอบถามครับรถผมประกันชั้นสองจอดอยู่เฉยๆหน้าบ้าน รถกระบะคู่กรณีพ่วงท้าย มาใช้รถผิดประเภท คู่กรณียอมรับผิดฝั่งนู้นไม่มีประกัน ประกันฝั่งเราบอกใบเคลมให้เราไหมครับหรือเราต้องไปทวงกับคู่กรณีเอง ก็ประกันของเราก็ต้องซ่อมให้เราอยู่แล้ว นะครับอืมอืม อ่ะ เออนะครับ อืม เอ่ออะไรเนี่ย เอ่ออ้าวนะครับอืม โดนระงับอ่าเนี่ยอะไรอันนี้เอาโอเคเอาว่ากันไปอืม จนถึงวันที่ยี่สิบสามเดือนแปดเอาปล่อยไป อืมนะครับอ่ะ อ้าวตอนนี้ก็เหลือเฉพาะทางอ่า Facebook กับ YouTube นะฮะเอาต่อไปเอาว่าไป นะครับนี่ไทยรัฐส่งอะไรมาเนี่ยครับ คู่กรณียอมรับผิดฝั่งนู้นไม่มีประกัน ประกันฝั่งเราออกใบเคลมให้เราได้ไหมก็ประกันของเรามันก็ ต้องรับซ่อมให้เรานะครับประกันของเรานะฮะอันนี้มีไทยรัฐก็ถามมารถชนกันเรามีประกันก็ต้องซ่อมให้เราเนี่ยต้องออกใบเคลมให้เรา นะครับอืมอืม นะครับอ้าว นะครับมีอะไรไหมครับเดี๋ยวดูนะครับมีอะไรเรื่องอื่นไหมครับเดี๋ยวดูนะครับ นี่เท่าไหร่แล้วครับหนึ่ง นะฮะสิบสามจุด ห้านนะครับเอาหรือว่าเราจะเอาแค่นี้ก่อนนะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่เอาละครับสวัสดีครับก่อนนะครับสวัสดีครับ